สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กรมอุตุเตือนเจอทั้งฝนอากาศหนาว วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าพบว่าภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคกลางตอนล่างทำให้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกอาจมีฝนในช่วงนี้ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคกลางมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสอย่างไรก็ตามก็ให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ